สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ครับผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับวันนี้ก็ มาลงที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลมาถึงนี่ก็บ่าย 4 โมงเย็นกว่าๆ ก็มาถึงก็เห็นตาแกได้เลย ตาแกที่อยู่ประจำอ่ะแกก็ดึงปลาขึ้นมาให้เห็นเลย วันนี้แกก็ได้ไป2หางหางที่3มาชนผมมาเจอพอดีครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็มาลุ้นกันนะครับแต่ว่าเย็นนี้คงไม่ได้ตกครับคืนนี้ก็คงต้องนอนครับไว้รอ ตอนเช้าของพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับก็ อาจจะตีเล่นๆดูช่วงเย็นๆปลาตะเพียนเยอะๆแค่นั้นเองครับปลานิลคงไม่หรอกครับเพราะเย็นเราไม่ค่อยกิน ถ้าไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์มาลุ้นกันเลยนะครับว่า หนึ่งคืนกับ1วันผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับไปลุยเลยครับครับแล้ววันนี้ก็ได้รีวิวไมโครโฟน ตัวจิ๋วตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไมโครโฟนไร้สายเมื่อคลิปที่แล้วเอามาก็ได้ โหลดน้ำเป็นที่เรียบร้อยก็เอามาตากแดดก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะใช้ไมค์เพื่อปรับเสียงระยะไกลให้ชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับคนทำคลิป10 เมตร 20 เมตรนี่สบายมากเลยครับเสียงจะชัดแจ๋วมากเลยครับ ก็วันนี้ก็ลองใช้ไมค์ทั้งวันนะครับ น่าจะ ความจุของแบตน่าจะใช้ได้3 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เปิดจะเปิดเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นเองครับ โอเคครับไปลุยเลย ครับท่านผู้ชมมาถึงหมายก็เจอเลยครับ
ตา กับคุณยาย
ตาที่แกเฝ้าหมายอยู่
เออ
กดเลย
อันนี้ยกอันนี้
มาถึงยังไม่นั่นนะ
ยกมาแล้วแหละ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละลากมาใกล้ๆเลยตุ้มถอยมาไกลๆไม่ให้มันเห็นคน นะถอยมาไกลๆเลยมันจะไม่เห็นคน นั่นมาแล้วมาถึงก็เจอเลยไซโลครับ
เมื่อกี้เนี่ยคันทะลุเลยเดี๋ยวช่างใหญ่
โอ้โหไซโลครับ นี่ครับสวยๆเลย
ก็ตัวดีครับ
จัดๆเลย
วันนี้ก็ ทำ
เพิ่งมาถึงครับ แกก็เลยตักปลาโชว์ให้เห็นถ้าอย่างนั้นแน่ทำให้เครื่องร้อนอ่ะไปลุย
เมื่อกี้มันก็คันหลายเหมือนกันครับ
ลงก็เข้าหน่อย
ขาดไหมล่ะ โอ้ปรากฏครับ ปรากฏว่า เสียอะไร
นี่ครับมาแล้ว <laughs> เอาจนได้ ปรากฏยังกินครับตอนนี้
ให้อยู่ปีหนึ่งก็ยังไม่ได้เลย
สายใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่
นั่นๆร้องด้วยดีๆ สายน่าจะเกือบครึ่งโลครับ แหมกดคันไหลเลย ไปลุ้นต่อ เดี๋ยวก็รู้ว่ามีปลาอะไรกินบ้าง ครับท่านผู้ชมช่วงเย็นก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีปลาตะเพียนเข้าเรื่อยๆนะครับ ไม่เรื่อยนะครับค่อนข้างเยอะ ก็ไซส์ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ช่วงนี้ปลาตะเพียนจะเยอะนะครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลย <laughs> รู้สึกว่าอยากจะปั้นเหยื่อมากมากพอเอาเข้าจริงปั้นไม่ไหวครับโอ้ เบ็ด 5-6 คันนี่ ลงก็ได้ไม่หมดครับ ก็บางทีวัดก็ได้บางทีก็ไม่ได้ตัวเงี้ยมันก็เลย ปลาตะเพียนเยอะ โอเคครับก็ ช่วงเย็นปลาตะเพียนก็จะเยอะหน่อยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นคืนนี้ดูนะครับว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ ครับท่านผู้ชม ตื่นมาก็เจอเลยครับตัวแรกครับ มาลุ้นกันแล้วครับ ไม้แรกครับไม้แรก หลังจากนอนตื่น มาแล้วครับท่านผู้ชม โล ครึ่ง นี่ครับท่านผู้ชม น่าจะโลครึ่งได้ครับตัวนี้ น้ำหนักใช้ได้เลยครับ โอ้โห ไม้แรกแล้วครับหลังจากตื่นขึ้นมา ก็หวดไม้แรกเลยครับ เพราะนอน ฟ้าเพิ่งจะเริ่มสางขึ้นใหม่ๆเองครับก็เลย หวดไม้แรกเลยครับ โอเคครับ ไซส์นี้ใช้ได้เลยครับ น้ำหนักก็โอเคครับถือว่าสวยงามครับสวยงาม นานๆจะเจอ ไซส์สวยๆสักทีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเพิ่งจะลงไปแป๊บเดียว โอเคครับ เดี๋ยวแบตหมดนะครับ ก็เอาไว้ ดูปลาช็อตใหญ่ๆดีกว่าครับ นี่ครับทิวทัศน์ยามเช้านะครับ กับบรรยากาศ ขอบอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ ก็จะมีบรรยากาศ สดสวยงดงามแบบนี้นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ แต่อาจจะมีเมฆบังนิดหน่อยทำให้แสงไม่สว่างมากเท่าที่ควรน่าจะสว่างกว่านี้ ก็ถือว่าสวยครับ ได้ตื่นขึ้นมาชมบรรยากาศแบบนี้ ส่วนเบ็ดนะครับ ก็จะลงไว้ประมาณนี้ครับ เพิ่งจะตีไป ไม้เดียวนะครับ เช้านี้ หลังจากเมื่อคืนได้นอน พักผ่อน แล้วก็เช้าก็ได้หวดเลยครับ ไม้เดียวก็โดนเลยครับ อาจจะฟุกก็ได้ครับ เพราะเป็นไม้แรก ไม่แน่ใจว่าปลาปกติแล้วเห็นเขาว่าปลามันจะกินสายครับ ก็ถือว่าฟุกนะครับ ก็เอาบรรยากาศมา ฝากด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนไม้นี้ก็ปลาค่อนข้างจะห่างตัวมากนะครับ วันหนึ่งคนละหางสองหางก็ประมาณนี้ครับ แต่ก็จะมีขึ้นทุกวันนะครับ ก็ไม่หวือหวานะครับ ปลาไม่ได้เข้าเป็นฝูงนะครับ โอเคครับ ไงก็มาลุ้นต่อนะครับ ว่าวันนี้จะมีเพิ่มเติมยังไงอีกต่อนะครับ ไปลุย ครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ มาแล้วครับตัวที่สองครับ นี่ครับ ตัวที่สองมาแล้วครับไซโล ไซสวยอยู่นะครับ ไปลุยต่อ มาลุยต่อครับ ชม ครับท่านผู้ชมหลังจากเช้ามายันเที่ยงยันบ่าย ตอนนี้บ่าย2 โมงแล้วครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ช่วง10 โมงผมกดไปทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ตัวครับ ส่วนของตาของแกที่ลงประจำ แกก็ได้ทุกวันในวันนี้แกก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่เข้าเลยครับ ค่อนข้างจะเงียบ แบบ เงียบเชียบไปเลยครับ น่าจะเป็นวันนี้วันหยุดด้วยมั้งปลาเลยหยุดด้วยครับ <laughs> ก็ปลาจะหยุดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ วันนี้วันเสาร์ด้วยพอดีก็ ปลาก็เงียบอย่างนี้ก็ มาลองลุ้นดูครับ จากบ่าย2 โมงกว่านี้ลงไปยัน5 โมงครึ่ง ก็น่าจะได้กลับแล้วครับ ก็มาลุ้นดูครับว่าจะมีปลาเข้าเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็หมายนี้ก็ยังเป็นหมายเดิมอยู่นะครับ แต่ปลาวันนี้ค่อนข้างจะเคี่ยวมากเลยครับ หายอยากเลย ก็หมดเหยื่อไปไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ว่าปลาก็ยังเงียบๆอยู่ตะเพียนจะมีตะเพียนเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆครับ เข้ามากวนมากเลยครับ ปลาใหญ่ก็เลย เข้าไม่ค่อยทันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคครับไงก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าจากนี้ไปอีก3 ชั่วโมงจะเป็นอย่างไรจะ ได้เพิ่มหรือเปล่า หรือจะได้แค่นั้นสำนั้นก็จบครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมก็มาถึงท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้4 โมงเย็นนะครับ จากเช้ามาหา4 โมงเย็นไม่มีปลาแตะเลย ของลุงเองที่แกตีประจำก็ได้วันละ2 หาง3 หางแกวันนี้ก็ไม่แตะเหมือนกันครับ ก็ค่อนข้างเงียบครับ ส่วนผลงานของผมก็ยังพอได้ตัวอยู่ครับ
โอ้ย เอา
ก็โอเคอยู่ครับ ปลานิลไซส์ละโลครึ่ง กับไซส์ละโลอยู่อย่างละตัวครับแล้วนอกนั้นก็เป็นปลาตะเพียนนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอปิดคลิป ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังมาเลยริ้วมาเลยครับมืดตึ๊บเลย เดี๋ยวถ้าไม่ปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวก็ฝนตกปิดไม่ได้ครับ โอเคครับ หมายนี้ก็โอเคได้นิดหน่อยครับปลาค่อนข้างเคี่ยวมันเหมือนกันหมดแล้วครับ หมายไหนก็มันเหมือนกัน ก็พอได้ตัวบ้างเล็กๆน้อยๆพอได้กินอยู่ครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมใหญ่ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับหมาย คลิปหน้าจะออกหมายไหนก็ติดตามดูได้เลยนะครับ